สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ วันนี้นะครับ ปามาดูกวางสายยาวนะครับ เบอร์ 1 นะครับ เบอร์ 1/2 เป็นทางที่ 2 นะครับ แต่ว่าเป็นคอก 1 นะครับ หนอน 26 กรัมนะครับ มาดูครับ ดูความยาวของมันครับ โอ้ย นี่ครับ ลอกคราบใหม่ครับ เดี๋ยวไปคาบออก โอ้ ดูหน้ามันครับ หน้าของคราบมันยังติดอยู่เลย ดูหน้าครับ หน้ามันติดเขาอยู่เลยครับ คราบใหม่ๆ อยู่ โอ้ เป็นฮักก้นแดงนะครับ ดูแดงมาลึ่งเนาะ นี่ครับ เป็นสายยาวนะครับ ต้องยาวขนาดนี้ ต้องยาวว่ะ ขายังเปียะเลยนะครับ ลอกคราบใหม่ครับ ลอกคราบใหม่ ลอกคราบใหม่ๆ เลย ดอกเปียะหน้าเลยครับ ป้าดโธ่ ยาวนะครับนี่นะ ยาวขนาดนั้นเลย โอ้โธ่ เขาแต๊เขาว่าครับ นะครับ มันยาวตัวไหนฮะเนี่ยฮะ ยาวขนาดนะครับ เห็นไหม 63 นี่มัน 62.5 นะครับ เพราะมันบ่ได้ยืด น่าจะยาวกว่านะ ผมว่านะ มันวัดยังบ่ได้ครับ มันเป็นกวางลอกคราบใหม่เนาะ ต่อยาวแต่ยาวกว่าครับ คอก 1 มันจะออกยาวนะครับ โอ้ย จับไปดีลูก จับไปดี นี่ฮะ คอกที่ 1 <laughs> ยาวเวอร์ครับ เนาะ เขานี่ยาวเวอร์ขนาดเลย เวอร์ขนาดเลย กำลังลอกคราบ แข้งขาดีขนาดครับ ฮักก้นแดงนะครับ เนาะ ฮักก้นแดง ยาวจัด หลาดเจ็ดเลือดนะครับ โอ้ ต่อ ดูครับ ก้นแดงฮะ ก้นแดง โอ้ ออกมาใหม่นะครับ ออกมาใหม่ <laughs> สายยาวนะครับ เอาละ นี่นะครับ เฮาจะเก็บมันไว้ก่อน เพราะว่ามันก่ำลังลอกคราบใหม่เนาะ นี่นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ฝากกดถูกใจด้วยเนอะ แล้วก็สามารถค้นหาช่องของผมนะครับ ช่องนี้จื้อว่าช่องว่าทองเบิ้มกว่างเพาะนะครับ สามารถค้นหาในยูทูบนะครับ พิมพ์ในยูทูบเลยเนอะ พิมพ์ว่าทองเบิ้มกว่างเพาะนี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาครับ ผมก็จะมาเอากวางมาลงให้ผ่อนะครับ ตึงกวางตึงแด้ แล้วก็มาขายกวางตวยเนาะ ขายกวางอย่างตวย ติดตามกั๋นไว้นะครับ ช่องนี้นะครับนะ มีความรู้สาระง่อมๆ เหงาๆ มาผ่อกั๋นไว้นะครับเนาะ พยายามจะลงคลิปทุกวันนะ พยายามจะลงคลิปทุกวัน มีคลิปได้ชมกั๋นเนาะ สำหรับคนตี้ฮักแมงกวางนะครับเนาะ เอาละครับเนอะ คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ โอ้ย